สวัสดีครับผมฐนกร กันต์กรินนะฮะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบ สบายๆนะฮะผมจะมาเล่าเรื่องราว จากหนังสือของกฤษณมูรตินะฮะ หัวข้อวันนี้ ชื่อว่า อยู่อย่างที่เราเป็นนะฮะ นำมาจากหนังสือ อิสรภาพเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่รู้นะครับกฤษณมูรติบอกว่า ความเจ็บปวดจากการเก็บกด หรือจากการยึดถือวินัยอย่างเคร่งครัด หรือในการถือปฏิบัติตามแบบแผนใดๆเนี่ย ไม่อาจที่จะนำเข้าสู่สัจจะได้ นะครับ การเข้าถึงสัจจะจะเกิดขึ้นได้ จิตจะต้องเป็นอิสระอย่างเต็มที่ โดยที่ไม่มีการบิดเบือนใดๆ ครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราควรจะต้องถามตัวเองก่อนว่า เราต้องการเป็นอิสระจริงๆหรือเปล่า เมื่อพูดถึงอิสรภาพ เรากำลังพูดถึงอิสรภาพที่สมบูรณ์ หรือพูดถึงการเป็นอิสระจากความไม่สะดวกสบาย หรือความเป็นอิสระจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนากันแน่นะฮะ เราทุกคนเนี่ยปรารถนาที่จะเป็นอิสระจากความเจ็บปวด หรือความทรงจำอันน่ารังเกียจ และจากประสบการณ์ที่เป็นทุกข์ แต่บางครั้งเราก็ต้องการเก็บรักษาแนวความคิด เก็บรักษาหลักการ และเก็บรักษาความสัมพันธ์ที่เราพอใจเอาไว้ แต่การที่เราคงสิ่งหนึ่งไว้ โดยไม่ให้มีอีกสิ่งหนึ่งนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะอย่างที่เราเห็นกันอยู่ว่า ความสุขเพลิดเพลินเนี่ยไม่อาจแยกจากความเจ็บปวดได้ ดังนั้น จึงเป็นเรื่องที่เราแต่ละคนต้องตัดสินใจให้ได้ว่าเราต้องการเป็นอิสระอย่างเต็มที่หรือเปล่า เพราะถ้าเราพูดว่าเราต้องการเช่นนั้นแล้ว เราต้องเข้าใจธรรมชาติ และก็โครงสร้างของอิสรภาพกฤษณมูรติบอกว่า เมื่อคุณเป็นอิสระจากบางสิ่ง เป็นอิสระจากความปวดร้าว จากความกังวลบางประการ นั่นคืออิสรภาพหรือเปล่า หรือว่าอิสรภาพเป็นอะไรบางอย่างที่ต่างออกไป คุณอาจจะพูดได้ว่า คุณสามารถเป็นอิสระจากความอิจฉา แต่อิสรภาพเช่นนั้น มันไม่ใช่เป็นเพียงปฏิกิริยาหรอกหรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นเองมันจึงไม่ใช่อิสรภาพเลย คุณอาจจะเป็นอิสระจากกฎเกณฑ์ได้อย่างง่ายดาย ด้วยการวิเคราะห์มัน หรือเขี่ยมันออกไป แต่แรงกระตุ้นที่จะเป็นอิสระจากกฎเกณฑ์นั้น มันมีปฏิกิริยาในตัวของมันเอง เพราะความปรารถนาที่จะเป็นอิสระจากกฎเกณฑ์นั้น อาจจะล้าสมัย หรือเป็นเพราะมันไม่สู้สะดวกสบายสักเท่าไหร่นัก หรือคุณอาจจะเป็นอิสระจากลัทธิชาตินิยม เพราะคุณเชื่อในลัทธิแห่งความเป็นสากล หรือเพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นทางเศรษฐกิจอีกต่อไป ที่จะยึดถือหลักเกณฑ์โง่ๆเกี่ยวกับชาตินิยม ซึ่งมีแต่การพูดถึงแต่หลักการ พูดถึงธงชาติและเรื่องไร้สาระต่างๆ เป็นเรื่องง่ายมากที่จะโยนมันทิ้งไป หรือว่าคุณอาจจะมีปฏิกิริยาต่อผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือผู้นำทางการเมืองบางคน ที่ให้สัญญิงสัญญากับคุณไว้ว่าคุณจะได้รับอิสรภาพ อันเป็นผลเนื่องมาจากการรักษาวินัย หรือจากการปฏิวัติ แต่ลัทธิที่ถือเหตุผลเช่นนั้น บทสรุปที่เป็นเหตุเป็นผลเช่นนั้น ต้องมามัวทำอะไรกับอิสรภาพด้วยล่ะ ถ้าคุณพูดว่าคุณเป็นอิสระจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง นั่นเป็นปฏิกิริยาตอบสนอง ซึ่งในที่สุดแล้วก็จะกลายเป็นปฏิกิริยาใหม่ ที่จะนำเข้าไปสู่การทำตาม และถูกครอบงำในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง ในลักษณะเช่นนี้เนี่ยคุณก็จะมีสายโซ่แห่งปฏิกิริยา และก็ยอมรับเอาแต่ละปฏิกิริยาว่าเป็นอิสรภาพ แต่นั่นไม่ใช่อิสรภาพ มันเป็นแต่เพียงความสืบเนื่องของอดีตที่แปรรูปไป และจิตก็ยึดเหนี่ยวเอาไว้ คนหนุ่มสาวสมัยนี้ก็เหมือนคนหนุ่มสาวทุกยุคทุกสมัยที่อยู่ในกระบวนการปฏิวัติสังคม ซึ่งนั่นเป็นสิ่งดีในตัวของมันเอง แต่การปฏิวัติไม่ใช่อิสรภาพ เพราะเมื่อคุณปฏิวัติ มันก็เป็นปฏิกิริยาอย่างหนึ่ง และปฏิกิริยานั้นก่อให้เกิดรูปแบบของตัวมันเอง และคุณก็จะถูกจับตัวไว้ในรูปแบบอันนั้นเสียเอง บางทีคุณคิดว่ามันเป็นสิ่งใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่เลย มันเป็นสิ่งเก่าในแบบพิมพ์ที่ต่างออกไปจากเดิมเท่านั้นเอง การปฏิวัติทางสังคมหรือการเมือง จะผันกลับเข้าสู่สภาวะจิตใจอย่างเดิม อิสรภาพจะมีได้ก็ต่อเมื่อคุณเห็น และกระทำ อิสรภาพไม่เคยได้มาด้วยการปฏิวัติ การเห็น คือการกระทำ และการกระทำนั้นเป็นไปโดยฉับพลัน เช่นเดียวกับที่เมื่อไหร่ที่คุณเห็นอันตรายเมื่อนั้น ย่อมไม่มีอาการที่มัวแต่จะคิด ไม่มีการถกเถียง ไม่มีการรีรอ ตัวอันตรายนั่นเองที่บีบบังคับให้เกิดการกระทำ ดังนั้น การเห็นคือการกระทำ และคืออิสระ อิสรภาพเป็นสภาวะของจิต ไม่ใช่เป็นอิสระจากอะไรบางสิ่ง แต่เป็นความรู้สึกอิสระ เป็นความรู้สึกแห่งอิสระจริงๆเป็นอิสระที่จะสงสัย และไต่ถามในทุกๆเรื่อง และด้วยเหตุนั้น มันจึงจริงจังอย่างยิ่ง คล่องแคล่วและว่องไวมาก จนกระทั่งขจัดทุกรูปแบบแห่งการอิงการเป็นทาส การลอกเลียนและการยอมรับออกไปได้ อิสรภาพเช่นนั้นหมายถึงการอยู่โดยลำพังอย่างแท้จริง แต่จิตที่เติบโตขึ้นมาในวัฒนธรรมที่อิงอยู่กับสิ่งแวดล้อม และความโน้มเอียงของตนเองมากเช่นนั้น จะสามารถพบอิสรภาพซึ่งเป็นความเงียบอย่างสมบูรณ์ ที่ไม่มีแม้กระทั่งผู้นำ ไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณี และก็ไม่มีอำนาจครอบงำใดๆได้หรือเปล่า ความเงียบนี้เป็นสภาวะภายในของจิต ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งกระตุ้นหรือความรู้ใดๆและก็ไม่ได้เป็นผลจากประสบการณ์หรือข้อสรุปใดๆด้วย พวกเราส่วนใหญ่ไม่เคยอยู่เพียงลำพังในภายใน มีความแตกต่างอย่างมาก ระหว่างการปลีกตัวไปอย่างลำพัง การแยกตัวเองออกไป กับความโดดเดี่ยวหรือความเงียบ เราทุกคนรู้ว่าการแยกตัวไปเพียงลำพังนั้นคืออะไร เป็นการสร้างกำแพงล้อมกรอบตัวเองไว้ เพื่อกันไม่ให้ถูกรบกวน ไม่เปิดเผย หรือหมั่นเพียรฝึกฝนแต่ความไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใด ซึ่งก็ยังคงเป็นรูปแบบหนึ่งของความปวดร้าว หรือไม่ ก็มีชีวิตอยู่ในหอคอยงาช้างแห่งแนวคิด ความโดดเดี่ยวเป็นอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากสิ่งเหล่านี้ คุณไม่เคยโดดเดี่ยวเลยเพราะคุณเต็มไปด้วยความทรงจำ การถูกกำหนด การพร่ำบ่นถึงอดีต จิตของคุณไม่เคยว่างจากเรื่องไร้สาระ ที่จิตได้รวบรวมเอาไว้ การโดดเดี่ยวได้นั้น คุณต้องตายจากอดีต เมื่อคุณโดดเดี่ยวอยู่โดยลำพัง ไม่ได้เป็นของครอบครัวไหน เชื้อชาติ วัฒนธรรมใด ทวีปใด คุณจะมีความรู้ของการเป็นคนนอก ผู้ที่โดดเดี่ยวจริงๆในลักษณะเช่นนี้ มีลักษณะไร้เดียงสา และความไร้เดียงสาเช่นนี้เองที่ทำให้จิตเป็นอิสระจากความโศกเศร้า พวกเราทุกคนเนี่ยแบกภาระของคำพูดที่ผู้คนนับร้อยนับพันได้กล่าวเอาไว้ เราแบกเอาความทรงจำของความโชคร้ายของเราไว้ การละวางสิ่งเหล่านั้นได้อย่างสมบูรณ์ คือการอยู่โดดเดี่ยว จิตที่โดดเดี่ยวไม่เพียงแต่ไร้เดียงสาเท่านั้น แต่ยังอ่อนเยาว์ ซึ่งไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับเวลาหรืออายุ แต่เยาว์วัย ไร้เดียงสาและมีชีวิตชีวา แม้ว่าเราจะมีอายุมากเพียงใดแล้วก็ตาม และด้วยจิตเช่นนั้นเท่านั้น ที่จะเห็นได้ว่าสิ่งใดคือสัจจะ และสิ่งใดที่ไม่อาจวัดได้ด้วยคำพูด ในความเงียบเช่นนี้ คุณก็จะเริ่มเข้าใจถึงความจำเป็นของการมีชีวิตอยู่กับตัวคุณเอง อย่างที่คุณเป็นอยู่ ไม่ใช่อย่างที่คุณควรจะเป็นหรือเคยเป็น ดูซิว่าคุณจะดูตัวคุณเองได้โดยปราศจากความตื่นตระหนก ความถ่อมผิดผิด ความกลัว การตัดสินคุณค่า หรือการตำหนิติเตียนได้หรือเปล่า เพียงแต่อยู่กับตัวคุณ อย่างที่คุณเป็นอยู่จริงๆ ต่อเมื่อคุณมีชีวิตอยู่กับบางสิ่งอย่างใกล้ชิดเท่านั้น ที่คุณจะเริ่มเข้าใจมันได้ แต่ในช่วงขณะใดที่คุณเคยชินกับมัน เคยชินกับความกังวล หรือความอิจฉาริษยาของคุณเอง หรืออะไรก็ตามที ขณะนั้น คุณก็ไม่ได้อยู่กับมัน ถ้าคุณอาศัยอยู่ริมแม่น้ำ เพียงไม่กี่วันผ่านไป คุณก็จะไม่ได้ยินเสียงน้ำไหลอีก เช่นเดียวกับที่คุณจะไม่เห็นทิวเขา หมู่บ้าน ต้นไม้ หรือครอบครัวของคุณ สามีของคุณ ภรรยาและลูกๆของคุณ แต่การอยู่กับบางสิ่งบางอย่างด้วยความอิจฉาริษยา หรือความกังวลใจ คุณไม่ชินกับมันเลย ไม่ยอมรับมันด้วย คุณต้องใส่ใจกับมัน เช่นเดียวกับที่คุณใส่ใจกับต้นไม้ที่เพิ่งปลูกไว้ คอยปกป้องมันจากแสงอาทิตย์ จากแรงลม คุณต้องสนใจมัน ไม่วิพากษ์วิจารณ์หรือตัดสินมัน และคุณก็จะเริ่มรักมัน เมื่อคุณสนใจมัน เริ่มรักมัน ไม่ใช่ว่าคุณรักที่จะอิจฉาริษยาหรือกังวลใจ อย่างที่คนส่วนใหญ่เป็นกัน แต่คุณสนใจกับการดูมันมากกว่า ดังนั้นทั้งคุณและผมสามารถที่จะอยู่กับสิ่งที่เราเป็นจริงๆ รู้ว่าตัวเรายังโง่เขลา ยังริษยา หวาดกลัว และเราหลงเชื่อว่าเรามีความรักอันไพศาล ในขณะที่ความจริงแล้วเราไม่ได้มีมันเลย เราสามารถมีชีวิตอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดได้หรือเปล่า โดยไม่มีการปฏิเสธหรือยอมรับมัน เพียงแต่เฝ้าสังเกตอยู่เฉยๆ โดยไม่กลายเป็นคนผิดปกติ เก็บกด หรือเริงร่าไป ทีนี้ขอให้เราถามตัวเราเองว่า อิสรภาพนี้ ความสงบเช่นนี้ การเข้าสัมผัสกับโครงสร้างทั้งหมดที่เราเป็นอยู่นี้ จะเกิดขึ้นได้โดยอาศัยเวลา นั่นคืออิสรภาพที่ได้มาจากกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปหรือ มันไม่ใช่เช่นนั้นแน่นอน เพราะว่าในทันทีที่คุณเชื้อเชิญเอากาลเวลาเข้ามา คุณกำลังทำให้ตัวคุณเองเป็นทาสยิ่งขึ้น คุณไม่อาจเป็นอิสระอย่างค่อยเป็นค่อยไปได้ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องอาศัยเวลาเลยคำถามต่อไปก็คือคุณรู้สึกถึงอิสรภาพนั้นได้หรือไม่ ถ้าคุณพูดว่า ผมเป็นอิสระ เมื่อนั้น คุณก็ยังไม่ได้เป็นอิสระเลย มันเหมือนกับคนที่พูดว่าผมเป็นสุข ในขณะที่เขาพูดเช่นนั้น ผมเป็นสุข เขากำลังมีชีวิตอยู่ในความจำถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านไปแล้ว อิสรภาพได้มาตามธรรมชาติเท่านั้น การที่จะเข้าถึงอิสรภาพได้ จิตต้องเรียนรู้ที่จะเฝ้าดูตัวชีวิต ซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวอันไพศาล โดยไม่มีความผูกพันกับกาลเวลา เพราะอิสรภาพนั้น ขึ้นพ้นจากขอบข่ายของจิตสำนึก นะก็จบไปแล้ว กับตอนที่พูดถึง อยู่อย่างที่เราเป็นนะ ก็พูดถึง อิสรภาพจากสิ่งที่ เราถูกกำหนดไว้ จากอดีตนะจากความทรงจำทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความ เข้าใจให้ถูกต้องที่จะ มุ่งหาอิสรภาพที่เราต้องการที่จะเป็น นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะถ้ามีคำแนะนำใดๆก็ยินดีรับฟังยินดีเลยนะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ